อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่5ขุททกนิกายขุททกปาฐะเล่มหนึ่งว่าด้วยคาถาที่6อันสอนไม่ให้เบียดเบียนกัน กันที่59คัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะว่าด้วยคาถาที่6อันสอนไม่ให้เบียดเบียนกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะปโรปรังนิกุเพทนาติมันเยทกัสตินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานายมันยาสตุขมิชัยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสะเอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณันติณวันนี้อาตมาภาพจะแสดงพระไตรปิฎกเทศนา มหาวิถารนัยไตรภาคในคัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะกันที่59ว่าโดยคาถาที่6อันสอนไม่ให้เบียดเบียนกันและคาถาที่7อันสอนให้รักผู้อื่นเหมือนกับบุตรของตน คาถาที่8อันสอนให้แผ่เมตตาทั่วโลกคาถาที่9ว่าด้วยพระพุทธเจ้าทรงยกย่องเมตตาสืบต่อไป ตามวาระพระบาลีราชกถาธรรมอธิบายเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพื่อให้ได้ความรู้ตามสมควรแก่การฟังพระสัทธรรมเทศนาตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้ว่า นปโรปรังนิกุเพถะผู้อื่นไม่ควรทำทุกข์ให้แก่ผู้อื่น นาติมันเยถกัตถินังกินจิใครๆไม่ควรดูหมิ่นกันไม่ว่าในที่ไหนๆพยาโรสนาปฏิฆสัญญานานยมันยัสสะทุกขมิจฉยะไม่ควรปรารถนาทุกข์ให้แก่กันด้วยความโกรธหรือความกระทบใจ มาตายถานิยังปุตตังอายุสะเอกปุตตมนุรักเขมารดารักษาบุตรน้อยคนเดียวซึ่งเป็นบุตรของตนด้วยอายุฉันใด เอวัมปีสมภูเตสุมานังสัมภาวเยอปริมาณังบุคคลก็ควรมีเมตตาแก่สัตว์ทั้งปวงหาประมาณไม่ได้ฉันนั้น เมตตัญจะสัพโรกัสมิมานังสัมภาวเยอปริมาณังบุคคลควรแผ่เมตตาอันหาประมาณไม่ได้อันเป็นของไม่คับแคบไม่มีเวรไม่มีข้าศึก ไปในที่ทั้งปวงพุทธจะคือทั้งในเบื้องบนด้วย อาโทจะทั้งในเบื้องต่ำด้วยเอริยันจะทั้งในเบื้องขวาด้วย อาติทันจารังนิสิโนวาบุคคลยืนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนั่งอยู่ก็ดีพยานโนวายาวัตสะวิคตมิโทนอนแต่ยังไม่หลับก็ดีเอตังสติงอธิฐายะก็ควรตั้งสตินี้ไว้ให้มั่น พรหมเมตังวิหารังอิทมาหุนักปราชญ์ทั้งหลายได้กล่าวการอยู่อย่างนี้ว่าเป็นพรหมวิหารดังนี้ที่เนื้อความในพระบาลีเป็นต้นนี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาปรมัตถโชติกาว่า ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเมตตาภาวนาคือการอบรมใจให้มีเมตตาในสัตว์ทั้งหลายอันได้แก่สัตว์ อันได้แก่ให้มุ่งการ ได้ประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลาย ให้ภิกษุทั้งหลายฟังโดยประการต่างๆด้วยสองคาถากึ่งมีคำว่าสุปิโนวาเป็นต้น ดังที่ได้แสดงมาในการก่อนนั้นแล้ว บัดนี้เมื่อจะแสดงวิธีอบรมเมตตาด้วยการไม่มุ่งความทุกข์ให้แก่กัน จึงได้ตรัสพระคาถาที่6ว่านัปโรปรังนิคุเพทะซึ่งแปลว่าผู้อื่นไม่ควรทำทุกข์ให้แก่ผู้อื่น ดังนี้เป็นต้นคำนี้เป็นคำบาลีที่มีมานานแล้วส่วนในบัดนี้มีผู้สวดกันว่าปรมหิดังนี้ก็มี คำนี้เป็นคำที่ไม่ถูกต้องดี ตัทธปโรติปรัชโน ในคาถาที่6นี้มีคำอธิบายว่าผู้อื่นไม่ควรดูถูกดูหมิ่น ใครๆคือไม่ควรดูถูกไม่ควรล่วงเกินกษัตริย์หรือพราหมณ์คฤหัสถ์หรือบรรพชิตผู้มีสุขหรือมีทุกข์ในที่ไหนๆคือในบ้านหรือในป่า หรือในท่ามกลาง ญาติหรือในท่ามกลางบุคคลเป็นต้นไม่ควรปรารถนาความทุกข์ให้แก่กันด้วยความโกรธอันเปล่งมาทางกายและวาจา ด้วยความกระทบใจ ซึ่งได้แก่ความโกรธแก่ผู้แก่อยู่ในใจอธิบายว่าไม่ใช่ว่าบุคคลควรแผ่เมตตาเพียงแต่นึกขอให้ผู้อื่นมีความสุขเกษมเท่านั้นคือที่ถูกไม่ควรดูถูกดูหมิ่น ผู้อื่นด้วยอาการต่างๆไม่ควรล่วงเกินผู้อื่นด้วยอาการถือชาติตระกูลเป็นต้น ไม่ควรปรารถนาความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นด้วยความโกรธหรือด้วยความขัดใจด้วยจึงจะเป็นการดี ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงวิธีแผ่เมตตาอันได้แก่มุ่งความไม่มีทุกข์แก่ผู้อื่นอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงวิธีแผ่เมตตานั้นด้วยอุปมาจึงตรัสพระคาถาที่7ว่า มาตายถานิยังปุตตังเป็นต้นซึ่งแปลว่ามารดารักษาบุตรคนเดียวซึ่งเป็นบุตรของตนด้วยอุบายด้วยอายุฉันใดบุคคลควรแผ่เมตตาไปในสัตว์ทั้งปวงโดยหาประมาณไม่ได้ฉันนั้นกล่าวคือเนื้อความแห่งคาถานี้มีมาว่ามารดารักษาบุตรน้อยคนเดียวซึ่งเป็นบุตรของตนคือเป็นบุตรเกิดในตนด้วยอายุถึงกับยอมสละอายุของตนเพื่อป้องกันความทุกข์ความลำบากอาจจะมาถึงบุตรนั้นฉันใดบุคคลก็ควรเจริญเมตตาในสัตว์ทั้งปวงโดยหาประมาณไม่ได้คือไม่จำกัดประมาณว่ามีเท่าไรฉันนั้น ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงวิธีแผ่เมตตาโดยอาการทั้งปวงอย่างนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงอาการ แสดงการเจริญแห่งเมตตานั้นจึงได้ตรัสพระคาถาที่8ว่าเมตตัญจะสัพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังเป็นต้น ซึ่งแปลว่าบุคคลควรแผ่เมตตาไปในโลกทั้งปวงทั่วทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาอย่าให้มีใจคับแคบอย่าให้มีเวรภัยอย่าให้เป็นข้าศึกศัตรูต่อผู้ใด ดังนี้ในพระคาถานี้พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายคำว่าเมตตาไว้ว่า มิจติตายติจะ บริภูมินะ จะหั่ง จาตินะ มิจติตายติจาติมิโต ผู้ใดย่อมสนิทสนมและย่อมป้องกันผู้นั้นเรียกว่ามิตร คือผู้สนิทด้วยอัธยาศัยอันคิดให้เป็นประโยชน์และป้องกันไม่ให้พบสิ่งที่ เป็นประโยชน์ ส่วนคำว่าในโลกทั้งปวงนั้นหมายในสัตว์โลกโดยไม่เหลือคำว่าในเบื้องบนนั้นหมายอรูปภพ คำว่าในเบื้องต่ำนั้น หมายกามภพคำว่าในทางขวางนั้น คือในท่ามกลาง อันได้แก่รูปภพคำว่า ไม่ให้มีใจคับแคบนั้นคือให้ปราศจาก เสียซึ่งความคับแคบแม้ในบุคคลผู้เป็นข้าศึกคำว่าอย่าให้เป็นเวรนั้นคือ ให้ ปราศจากเสียซึ่งความปรากฏแห่งเจตนาจองเวรเป็นนิจไป คำว่าอย่าเป็นข้าศึกนั้นคือให้ปราศจากความเป็นข้าศึกของผู้อื่น ก็บุคคลผู้อยู่ด้วยเมตตาย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่มีใครเป็นข้าศึกเพราะฉะนั้นใจที่ปราศจากข้าศึกด้วยเมตตานั้นจึงเรียกว่าใจอันไม่เป็นข้าศึกนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้แผ่เมตตาไปในสัตว์ทั้งปวงโดยไม่มีประมาณอย่างนี้แล้ว จึงทรงชี้ให้แผ่เมตตาคือเบื้องบนเบื้องต่ำวางทางขวาง อันได้แก่ให้แผ่เมตตาไปในทิศเบื้องบนจนจดโลกอันเป็นที่สุดแห่งภพ ซึ่งเรียกกันว่าภวคพรหมให้แผ่ลงไปในเบื้องต่ำจนกระทั่งถึงอเวจี ให้แผ่ไปทางขวางจนหาเศษไม่ได้ เมื่อบุคคลแผ่เมตตาไปในทิศเบื้องบนซึ่งหมายเอาอรูปภพและในทิศเบื้องต่ำซึ่งหมายเอากามภพในทางขวางซึ่งหมายเอารูปภพอย่างสิ้นเชิงอย่างนั้นก็ดี สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีพระพุทธประสงค์จะให้อบรมใจ ไม่ให้วางไม่ให้คับแค้นในโอกาสโลกทั้งปวงไม่ให้เวรภัยต่อผู้ใดด้วยการกำจัดไม่ให้มีความอาฆาตต่อผู้ใด ไม่ให้เป็นข้าศึกของผู้ใดด้วยการ กำจัดความอาฆาตของผู้อื่นซึ่งมีอยู่ในตนจึงได้ตรัสว่าอาสัมภาทังอเวรังอสปตังซึ่งแปลว่าบุคคลควรเจริญเมตตาคือการทำใจไม่ให้คับแคบไม่ให้เป็นเวรภัยข้าศึกศัตรูต่อผู้ใดในโลกทั้งปวง คือทั้งในเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางดังนี้ ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงการอบรมเมตตาหรือการแผ่เมตตาไปในที่ทั้งปวงอย่างนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงซึ่งความไม่มีแห่งการกำหนดอิริยาบถของการแผ่เมตตาจึงตรัสพระคาถาที่9ว่า จิตท่านจรังนิสินโนวาเป็นต้นจึงแปลว่าบุคคลยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็ดี ถ้ายังไม่หลับตราบใดก็จงตั้งสตินี้ไว้ตราบนั้นการตั้งสตินี้ไว้นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าพรหมวิหารดังนี้เนื้อความแห่งคาถานี้ว่าบุคคลผู้ต้องการจะแผ่เมตตานั้นไม่จำกัดอิริยาบถว่าจะต้องแผ่เมตตาในอิริยาบถใด คือแผ่เมตตาได้ทุกอิริยาบถไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนอย่างไรก็แผ่เมตตาได้ทั้งนั้นอีกอย่างหนึ่งว่าคาถานี้หมายถึงผู้ชำนาญในการแผ่เมตตาคือธรรมดาผู้ชำนาญในการแผ่เมตตา ย่อมแผ่เมตตาได้ทุกอิริยาบถปรารถนาจะเข้าเมตตาฌานอยู่ตราบใดก็ปราศจากความง่วงเหงาหานอนอยู่ ตราบนั้น แล้วเข้าเมตตาฌานนั้นได้โดยฉับพลันการแผ่เมตตานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสรรเสริญว่าเป็นพรหมวิหาร คือเป็นการอยู่อันประเสริฐตามธรรมเนียมของพระอริยเจ้าเพราะเป็นการอยู่ที่ไม่มีโทษทุกอิริยาบถ เป็นการอยู่ที่มีประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นอย่างนี้ที่เนื้อความแห่งคาถาเพียงเท่านี้ ตอนธรรมถาธิบาย ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในธรรมถาธิบายขยายคาถาที่6ที่7ที่8และที่9ที่ได้ยกขึ้นแปลและแสดงมาตามอรรถกถาแล้วนั้นอีกต่อไป เพื่อให้เป็นที่เข้าใจชัดของผู้สดับฟังทั้งหลาย กล่าวคือคาถาที่6ว่านัปโรปรังนิกุเพทะเป็นต้นซึ่งแปลว่าผู้อื่นไม่ควรดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นไม่ควรล่วงเกินใครในที่ไหนๆไม่ควรปรารถนาความทุกข์ให้แก่กันด้วยความโกรธหรือด้วยความขัดเคืองนั้น พระพุทธเจ้าผู้มีพุทธประสงค์ให้บุคคลมีเมตตาต่อกันโดยการไม่คิดความฉิบหายและทุกข์ภัยให้เกิดแก่กัน อันนี้เป็นพุทธประสงค์ในคาถานี้ คือถ้าบุคคลดูหมิ่นดูถูกดูหมิ่นกันหรือล่วงเกินกันแต่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ก็เป็นเหตุให้เกิดโทมนัสแก่ฝ่ายที่ดูถูกดูหมิ่นกัน หรือฝ่ายที่ล่วงเกินถูกล่วงเกินส่วนการปรารถนาความทุกข์ให้แก่กันและกันด้วยความโกรธหรือด้วยความขัดเคืองนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งผู้ทำและฝ่ายผู้ถูกทำกล่าวคือ ฝ่ายโกรธหรือขัดเคืองก็เป็นทุกข์ฝ่ายถูกโกรธหรือถูกขัดเคืองก็เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนี้จึงได้ทรงสอนให้แผ่เมตตาแก่กันโดยอาการไม่ให้ดูถูกดูหมิ่นกัน ไม่ให้ล่วงเกินกันไม่ให้โกรธหรือขัดเคืองแก่กันการดูถูกดูหมิ่นกันหรือล่วงเกินกันนั้น ย่อมมีหลายประการ ท่านกล่าวไว้ในพระวินัยว่าการดูถูกดูหมิ่นกันนั้นคือดูถูกดูหมิ่นด้วยชาติตระกูลหนึ่งด้วยนามหนึ่งด้วยโคตรหนึ่งด้วยการงานหนึ่งด้วยศิลปวิทยาหนึ่งด้วยอาหารหนึ่งด้วยเพศหนึ่งด้วยกิเลสหนึ่งด้วยอาบัติหนึ่ง ด้วยถ้อยคำสำหรับด่ากันหนึ่งรวมเป็นการดูถูกดูหมิ่นกันด้วยการ10อย่างคำว่าชาติตระกูลนั้นแยกออกเป็นสองอย่างคือเป็นอย่างต่ำและอย่างสูงอย่างต่ำนั้นได้แก่ตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างไม้ตระกูลช่างถากไม้ ตระกูลช่างจักสานตระกูลพรานเนื้อตระกูลช่างรถตระกูลคนเทหยักเยื่อตระกูล อย่างสูงนั้นได้แก่ตระกูลกษัตริย์ตระกูลพราหมณ์ตระกูลคฤหบดีคือเศรษฐีและพ่อค้านามนั้นได้แก่ชื่อที่เลวและดี ชื่อที่เลวนั้นได้แก่ชื่อที่เขาเย้ยหยันกันในประเทศนั้นๆชื่อที่ดีนั้นได้แก่ชื่อที่เขานับถือกันในประเทศนั้นๆเช่นชื่อว่าพุทธรักกิจธรรมรักกิจสังฆรักกิจเป็นต้นโคตรนั้นได้แก่วงตระกูลที่สืบต่อกันมา คือวงตระกูลที่เลวและดีวงตระกูลที่เลวนั้นได้แก่วงตระกูลที่เขาเย้ยหยันกันในประเทศนั้นๆเช่นวงตระกูลโกริยโคตและภารทวาชโคตเป็นต้น เขาเขียนอย่างไร เช่นวงตระกูลโกศิยโคตและภารทวาชโคตเป็นต้น วงตระกูลที่ดีนั้นเช่นวงตระกูลที่เรียกว่าโคตมโคตโมคคลานโคตกัจจายนโคตวาเสถโคตเป็นต้นการงานนั้น ก็มีทั้งอย่างต่ำและอย่างสูงเหมือนกันอย่างต่ำนั้นได้แก่การงานที่เขาเย้ยหยันในประเทศนั้นๆการงานของช่างถักไม้การงานของคนเทหยักเยื่อเป็นต้นศิลปะวิทยานั้นก็มีทั้งอย่างต่ำและอย่างสูงเหมือนกันอย่างต่ำนั้นได้แก่ช่างไม้รวกช่างหม้อช่างตัดผมเป็นต้นอย่างสูงนั้นได้แก่วิชาคเนวิชานับวิชาเลขเป็นต้นอาพาธนั้นก็มีสองอย่างคือได้แก่โรคทั้งสิ้นมีโรคเบาหวานเป็นต้น ที่ให้ทุกขเวทนาน้อยเป็นโรคอย่างสูงก็ได้ทุกขเวทนามากเป็นโรคอย่างต่ำเพศนั้นได้แก่สีและสวดทรงแห่งร่างกายแยกออกเป็นสองเหมือนกันคือเป็นอย่างต่ำและอย่างสูง อย่างต่ำนั้นได้แก่ร่างกายที่สูงนักต่ำนักอ้วนนักผอมนักดำนักขาวนักซึ่งจัดเป็นจริรโทษ6ประการ อย่างสูงนั้นได้แก่ร่างกายที่ไม่สูงนักไม่ต่ำนักไม่อ้วนนักไม่ผอมนักไม่ดำนักไม่ขาวนักกิเลสนั้นได้แก่ความโลภความโกรธความหลงคำด่ากันนั้นได้แก่คำด่าที่ต่ำและสูง คือคำด่าว่าไอ้อูฐไอ้แพะไอ้โค สุคติของเองไม่มีเองมีแต่ทุกขติเท่านั้นและคำด่าที่เกี่ยวกับของลับหรือคำด่าประชดเช่นด่าเจ้านักปราชญ์เจ้าฉลาดเจ้าปัญญาเจ้าพหุสูตรเจ้าธรรมกถึกทุกขติของเจ้าไม่มี เจ้ามีแต่สุคติอย่างเดียวเท่านั้นคำด่าอย่างนี้เป็นคำด่าอย่างสูงดังนี้ ถ้าเป็นคำกล่าวดูถูกก็เทียบกับคำด่าเหล่านี้การดูถูกด้วยชาติและตระกูลเป็นต้นนั้นย่อมทำให้ผู้ถูกได้รับโทมนัส คือ ความน้อยเนื้อต่ำใจอันจะเป็นทุกข์ทางใจสมเด็จพระจอมไตรศาสดามีพระพุทธประสงค์จะไม่ให้บุคคลดูถูกดูหมิ่นกันล่วงเกินกันโดยอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังที่แสดงมาพอเป็นตัวอย่างแล้วนี้พระองค์จึงทรงสอนไว้ว่าณปโรปรังนิกุเพทะผู้อื่นอย่าดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น นาติมัญญานาติมัญญถะกัตถตินางกินจิอย่าล่วงเกินใครๆไม่ว่าในที่ไหนๆดังนี้ เพราะฉะนั้นควรที่ทุกคนจะจดจำไว้ให้จงดี เพื่อจะให้มีใจยินดีต่อการปฏิบัติตามซึ่งพระพุทธโอวาทข้อนี้ ส่วนพระพุทธโอวาทข้อว่าพยาโรสนาปฏิฆสัญญานายมันยัสสะทุกขมิจฉยะซึ่งแปลว่าบุคคลไม่ควรปรารถนาความทุกข์ให้แก่กัน ด้วยความโกรธและความขัดเคืองนั้นอธิบายว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ให้ในเวไนยนิกรทั้งปวงงดเว้นจากความโกรธความขัดเคืองกัน ไม่ให้โกรธเคืองแก่กันแต่การที่จะไม่ให้โกรธเคืองแก่กันนั้นเป็นของที่ทำได้ยากนักหนาด้วยเหตุว่าปุถุชนเราย่อมมีความโกรธประจำเป็นนิสัยอยู่ทุกตัวตน เมื่อมีสิ่งใดผิดก็เกิดความโกรธเป็นแต่ว่าบางคนก็โกรธง่าย หายเร็วบางคนก็นานโกรธหายนานบางคนก็โกรธอยู่แต่ในใจบางคนก็แสดงความโกรธออกมาทางกายและวาจาความโกรธที่มีปรากฏออกมาทางกายและวาจานั้นเรียกตามบาลีว่าพยาโรสนาส่วนความโกรธที่มีอยู่ในใจนั้นเรียกตามบาลีว่าปฏิฆสัญญาการที่จะไม่ให้เกิดความโกรธขึ้นในใจได้ หรือไม่ให้ความโกรธปรากฏออกมาทางกายและวาจานั้นมีหนทางทำอยู่สองทางคือ ทางหนึ่งให้นึกถึงโทษแห่งความโกรธว่าเป็นของไม่ดีให้นึกถึงคุณแห่งความไม่โกรธว่าเป็นของดีอีกทางหนึ่งได้แก่การเรียนเมตตานิมิตคือการเรียนแผ่เมตตาโดยเฉพาะหนึ่งไม่เฉพาะหนึ่งทั่วไปหนึ่งอันได้แก่การนึกอยากให้ผู้อื่นเป็นสุขโดยเฉพาะบ้างไม่เฉพาะบ้างทั่วไปบ้างหนึ่ง ให้ตั้งใจเจริญเมตตาคือแผ่ไมตรีจิตคิดอยากให้ผู้อื่นเป็นสุขหนึ่งให้พิจารณาถึงกรรมของตนและผู้อื่นว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมมีกรรมเป็นของของตนตนจะได้ดีหรือชั่วก็เพราะกรรมที่ทำมา เมื่อเราโกรธขึ้นแล้วเราจะทำอะไรเขาจะทำลายความดีของเขามีศีลเป็นต้นได้หรือ เรามาด้วยกรรมของเราจะไปตามกรรมของเราการที่เราโกรธผู้อื่นก็เท่ากับจับถ่านไฟหรือจับก้อนเหล็กแดง ซึ่งมีแต่จะไหม้มือเราเท่านั้น ไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับจับก้อนคูถขว้างปาผู้อื่นเป็นต้นถึงแม้ว่า เขาโกรธให้เราเขาก็ไม่อาจทำลายความดีของเขามีศีลเป็นต้นได้ เขามาด้วยกรรมของเขาก็จะต้องไปตามกรรมของเขา ความโกรธจะให้โทษแก่เขาเอาเหมือน ว่าโทษแก่เขา เอาเหมือนกับ ชัดซัดธุลีไปเหนือลมฉะนั้น คือธรรมดาธุลีที่ซัดไปเหนือย่อมปลิวกลับมาสู่ผู้ซัดฉันใด ส่วนความโกรธก็ย่อมกลับให้โทษแก่ผู้โกรธฉะนั้น ให้พิจารณาถึงกรรมอย่างนี้หนึ่งให้พิจารณาให้มากในเรื่องกรรมอย่างนี้อย่างที่ว่ามาแล้วนี้ขึ้นทุกที จะทำให้ใจเกลียดความโกรธขึ้นทุกทีจนถึงกลับไม่อยากโกรธผู้ใดอีกต่อไป ให้กระทำอย่างนี้หนึ่ง ให้คบแต่คนมีเมตตาเสมอหนึ่งให้พูดแต่เรื่องเมตตาอยู่เสมอหนึ่ง เมื่อทำได้อย่างว่ามานี้แล้วจึงจะละความโกรธได้เมื่อละความโกรธได้แล้วก็เรียกว่าไม่ปรารถนาความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นด้วยความโกรธหรือความขัดเคือง ในคาถาที่7ว่ามาตายท่านิยังปุตตังอะเป็นต้น ซึ่งแปลว่ามารดารักษาบุตรน้อยคนเดียวของตนด้วยอายุฉันใด บุคคลควรมีเมตตาแก่สัตว์ทั้งปวงโดยไม่มีประมาณฉันนั้นข้อนี้มีพระพุทธประสงค์ว่า บุคคลทั้งปวงควรจะมีเมตตาแก่กันควรรักใคร่กันเหมือนกับหญิงที่มีบุตรคนเดียวตั้งใจเลี้ยงดูไม่อยากให้มีความทุกข์ ถึงกับยอมสละชีวิตของตนเพื่อป้องกันไม่ให้บุตรได้รับความทุกข์นั้น การที่พระพุทธเจ้าจะทรงสอนไว้อย่างนี้ก็โดยพระองค์ทรงเห็นว่าการมีเมตตาคือความรักใคร่กันนั้น มีแผ่กว้างออกไปเท่าใดโลกก็มีความสุขออกไปเท่านั้น ถ้าโลกไม่มีเมตตาต่อกันในเวลาใจแล้วในเวลาใดแล้วโลกก็เป็นทุกข์ในเวลานั้นโลกที่เกิดฆ่าฟันกันในเวลานั้น ถ้าโลกมีเมตตาต่อกันในเวลาใดโลกก็ช่วยทุกข์ภัยกันในเวลานั้น เช่นในครอบครัวใดมีเมตตารักใคร่กันดี ในครอบครัวนั้นก็ย่อมมีความสุขดีดังนี้เป็นต้น ในคาถาที่8ว่าเมตตัญจะสัพพโรกัสมิงเป็นต้นซึ่งแปลว่าบุคคลควรแผ่เมตตาอันเป็นธรรมชาติไม่คับแคบ ไม่มีเวรภัยไม่มีศัตรูหาประมาณไม่ได้ไปในโลกทั้งปวง โดยทั้งในเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางนั้นคาถานี้มีพระพุทธประสงค์ว่า จะให้บุคคลรู้จักคุณเมตตาและรู้จักที่แผ่เมตตาว่าเมตตานั้นเป็นของมีคุณอยู่3ประการคือ เป็นของไม่คับแคบหนึ่งเป็นของไม่มีเวรภัย อันได้แก่กำจัดความอาฆาตของตนที่มีต่อผู้อื่นหนึ่ง เป็นของไม่มีข้าศึกศัตรูคือเป็นของกำจัดความอาฆาตของผู้อื่นที่มีอยู่ในตนหนึ่ง ไม่ควรแผ่เมตตา นั้น หมายเอาโลกทั้งสิ้นอันกำหนดด้วยเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง ดังที่แสดงมาตามอรรถกถาแล้วนั้นคือควรแผ่เมตตาว่าขอให้สัตว์ทั้งปวง ในที่เบื้องบนและเบื้องต่ำเบื้องขวางทั้งสิ้นจงมีความสุขเถิดและจงมีความเกษมเถิดจงสบายใจเถิดดังนี้ คาถาที่5ว่า ติฏฐันจรังนิสินโนวา เป็นต้นซึ่งแปลว่า บุคคลยืนเดินนั่งนอนยังไม่หลับอยู่ตราบใดควรตั้งสตินี้ไว้ให้มั่นอยู่ตราบนั้น นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกการตั้งสติอันนี้ไว้ให้มั่นนั้นว่าเป็นพรหมวิหารนั้นอธิบายว่าการตั้งสติในที่นี้ให้แก่ ได้แก่ตั้งใจเจริญเมตตาทุกเวลายืนเดินนั่งนอนการตั้งใจเจริญเมตตาอย่างนี้นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าเป็นพรหมวิหารคือเป็นการอยู่อันประเสริฐดังนี้อีกอย่างหนึ่ง หมายความว่าผู้เจริญในการแผ่เมตตาแล้วย่อมแผ่เมตตาได้ทุกอิริยาบถคือนึกได้ทุกอิริยาบถว่าขอให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขเถิดขอให้สัตว์ทั้งปวงมีความเกษมเถิดขอให้สัตว์ทั้งปวงมีความสุขใจเถิดดังนี้ โดยเหตุนี้ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจเถิดว่าการแผ่เมตตานี้เป็นพรหมอันประเสริฐ เพราะให้เกิดคุณประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นทำให้ตนและผู้อื่นปราศจากความคับใจ ปราศจากเวรภัยข้าศึกศัตรูทั้งปวงจึงควรที่ทุกคนจะหัดอบรมจิต อาใจให้มีเมตตา เพื่อให้นึกอยากให้ผู้อื่นมีความสุขกายสบายใจให้เห็นทุกข์สุขของผู้อื่นเป็นเหมือนกับทุกข์สุขของเราให้จงได้ จึงจะได้ประสบอานิสงส์คุณ11ประการมีการนอนหลับสบายเป็นต้นซึ่งเป็นผลแห่งเมตตาภาวนากล่าวคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงไว้ในเมตตานิสังสสูตรว่าเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะเป็นต้นแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้เราเมตตาให้ดีแล้วต้องหวังได้ผล10ประการคือหลับเป็นสุขหนึ่งตื่นเป็นสุขหนึ่งไม่ฝันเห็นสิ่งที่ชั่วช้าลามกหนึ่งเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายหนึ่งเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายมีเทวดาเป็นต้นหนึ่งเทวดาทั้งหลายคุ้มครองรักษาหนึ่งไม่ต้องภัยอันตรายคือไฟไหม้หรือยาพิษหรือสัตราหนึ่งมีใจเบิกบานดีหนึ่งมีสีหน้าผ่องใสหนึ่งไม่หลงไหลในเวลาใกล้จะตายหนึ่ง ถ้าไม่สำเร็จธรรมอันยิ่งคือพระนิพพานก็ได้ขึ้นไปเกิดในพรหมโลกหนึ่งดังนี้ ของงดธรรมฐานอธิบาย ในคาถาที่6ที่7ที่8และที่9ในกรณียเมตตสูตรไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้